โอเคก็ อันนี้นะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผนภาพ Ellingham ซึ่งแม่งต้องออกแน่นอน อันนี้แบบสำคัญมากก็คือพวกแกต้องดูแผนภาพเป็นเนาะ อันนี้นะ แรกสุดเลยข้อสอบมันจะถามยังไง ข้อสอบอ่ะ มันจะมีพวกปฏิกิริยามาให้ เราต้องโฟกัสตรงเนี้ย แล้วมันก็โอเคมันอาจจะมีค่า delta G ให้ ซึ่ง delta G อันเนี้ยมันเป็นฟังก์ชันกับอุณหภูมิ ซึ่ง อันเนี้ย เขาก็จะให้อุณหภูมิมาให้ ให้ความดันอะไรมาให้เนี่ยแหละ ทีเนี้ยเราอ่ะจะสามารถหาความดันได้จากสมการ delta G ซึ่งแรกสุดอะเราต้องจำสูตรให้ได้ก่อน นะ สูตรมันก็คือ delta G เท่ากับ delta G ศูนย์บวก อาร์ ที ln Q ทีนี้อีตัว Q ในที่เนี้ย มันจะเป็น Q มันคือค่าสัดส่วนใดๆ ก็คือคิดมาจาก ผลิตภัณฑ์หารสารตั้งต้นเหมือนสมัยที่เรียนเคมีอะนะ ก็คือเอาด้านขวาหารด้วยด้านซ้าย นะ แต่ว่าพอเราเรียน เทอร์โมแล้วอะ เอาขวายกกำลังเลขดุลนะ หารด้วยซ้ายยกกำลังเลขดุล นะ ทีนี้ถ้าเราอะ อยากจะหาไอ้พจน์ Q อะพจน์ Q คือพจน์ที่มันไม่สมดุลนะ แต่ทีเนี้ยเราอะรู้ว่ามันสมดุลเนื่องจากว่าโจทย์อะเขากำหนดให้ delta G ศูนย์มา ซึ่งสภาวะสมดุลเนี่ย delta G ศูนย์เนี่ยมันจะมี แต่ว่า delta G เนี่ยจะเป็นศูนย์ delta G พจน์เนี้ยเป็นศูนย์และค่า Q มันจะกลายเป็นค่าคงที่สมดุล ซึ่งมันต้องดูดีๆ คือ delta G เฉยๆอะเป็นศูนย์แล้ว Q จะเท่ากับ K K เนี่ยสูตรเดียวกับ Q เป๊ะเลย คิดมาจากขวาส่วนซ้ายยกกำลังเลขดุล ทีนี้เวลาเราดูเนี่ย อย่างตรงเนี้ย delta G มันเป็นศูนย์ไปแล้วใช่ไหม พี่จะย้ายข้างเนาะ มันก็จะได้เป็น delta G ศูนย์เท่ากับลบ R T ln ตัว K แล้ว ตัว K เนี่ย มันคือค่าคงที่สมดุลนั่นแหละ แต่ว่าในทางเทอร์โมอ่ะ ปกติอ่ะ ปกติเนี่ยในเคมีอ่ะเขาจะไม่คิดพวกของแข็งใช่ไหม เขาจะไม่คิดพวกแก๊สใช่ป่ะ อ่า แต่ว่าในเทอร์โมไดนามิกอ่ะเราจะคิด ทีเนี้ยเราอ่ะจะให้มันเป็นปกติเราจะใช้ความเข้มข้น แต่ว่าในเทอร์โมเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์ตัว activity ก็คือตัว A A ทางด้านขวาก็คือ A ของ ซี ยู สอง โอ ยกกำลังสอง ส่วนด้วย A ทางด้านซ้ายก็คือละ A ของ ซี ยู ที่มันเป็น solid ยกกำลังสี่ คูณกับทีเนี้ยกรณีที่มันเป็น pressure นะ ขอโทษ กรณีที่มันเป็นแก๊สอะเราจะไม่ใช้ตัว A นะ เราจะใช้ pressure ก็คือความดันแทน ก็คือ P ของออกซิเจนนะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเป็นยกกำลังหนึ่งใช่ป่ะ ทีเนี้ย โอเค ในในเคมีน่ะเขาไม่คิดเขาก็ตัดไปไง activity ของสารที่มันเป็นไม่มีความเข้มข้นของพวกของแข็งของเหลวน่ะ activity มันจะเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งของแข็งเป็นหนึ่ง มันก็จะมีพจน์แค่พจน์ตัวนี้พจน์เดียวก็คือพจน์ pressure ซึ่งพี่เปลี่ยนสูตรใหม่พี่ก็จะได้เป็น delta G ศูนย์เท่ากับลบ อาร์ ที ลอน หนึ่ง ส่วน P ออกซิเจนใช่ไหมอ่ะ ทีนี้นะ พอเราได้ตัวนี้แล้วใช่ป่ะ เราอะกำลังจะหาอะไร เรากำลังจะหา P ศูนย์ P ออกซิเจน ซึ่ง P ออกซิเจนตรงเนี้ยมันก็จะหาได้สองทาง ก็คือเราสามารถหาจากสมการนี้ก็คือสมการ delta G ก็ได้ หรือเราจะหาจากแผนภาพ Ellingham ก็ได้ เดี๋ยวพี่จะสอนแผนภาพอีกทีนะ พี่สอนแทนสมการก่อนนะ อ่ะ ทีนี้ด้วยความที่ delta G อ่ะมันเป็นฟังก์ชันใช่ไหม delta G อ่ะมันเป็นฟังก์ชันตัวนี้ แล้วก็เลยเอาอันเนี้ยไปแทน นี่แล้วก็เอาพจน์นี้ใช่ไหม มาแทนตรงนี้เลยปึ๊บ อ่า ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเท่ากับพจน์นี้ อ่ะ แล้วตัว R ก็แทนค่าลงไป ทีนี้โจทย์กำหนดให้ T เท่ากับ หนึ่งพัน เคลวินใช่ไหม R จะมีค่าเท่ากับ แปดจุดสามหนึ่งสี่ จูลต่อโมล เคลวิน T หนึ่งพัน เคลวินแทนลงไป เท่ากับว่าตอนนี้เราจะรู้พจน์อะไรบ้าง อ่ะ T ก็รู้แทน T ลงไป T รู้ R รู้ เราก็จะแก้สมการแล้วได้ P ออกซิเจนออกมา กด shift solve เลยนะ กด shift solve เป็นแล้วเนาะ อ่า เราจะได้ P ออกซิเจนออกมาเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม คูณ สิบ กำลังลบ สิบ เอ ที เอ็ม ซึ่งถ้าเราใช้แผนภาพ Ellingham ในการหาเนี่ย มันก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต้องจำปฏิกิริยาเนาะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวพี่จะให้ดูแผนภาพ Ellingham นะ แผนภาพ Ellingham อ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะ ซึ่งตรงนี้พี่ต้อง ลดพจน์มันลงไป โอเค แรกสุดเรามีแผนภาพอันนี้ใช่ไหม ในนั้นน่ะ ปฏิกิริยาที่เรากำลังจะเรียนกำลังสนใจเนี่ย มันคือเส้นนี้ ก็คือ เราต้องการเส้นของ สี่ ซี ยู ใช่ไหม เราต้องการเส้นนี้ใช่ไหม ก็ไปหาเส้นนี้ก่อน อันนี้คือแผนภาพใช่ป่ะ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย อุณหภูมิที่เราต้องการอ่ะ มันอยู่ที่ หนึ่งพัน เคลวิน ซึ่ง หนึ่งพัน เคลวินน่ะ แต่สเกลอ่ะ มันเป็นองศาเซลเซียส เราต้องแปลงเอง ซึ่งสเกลของมันอ่ะ หนึ่งพัน เคลวิน เอาไปลบ สองเจ็ดสาม มันก็จะประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆใช่ป่ะ เราก็ทำการลากขึ้นไปนะ ลากอันนี้นะ ลากขึ้นไปเจอเส้น สีแดงแล้วกัน ตรงนี้นะ ตรงนี้ เจ็ดร้อย ประมาณ อันนี้ เจ็ดร้อย ถูกไหม ตรงนี้ เจ็ดร้อย กว่าๆ ลากขึ้นไปเจอเส้น เส้นนี้ถูกป่ะ อ่ะ ลากเข้าไปตัดตรงเส้นนี้นะ เสร็จปุ๊บ เห็นจุด O นี่ป่ะ จุด O เนี่ย เราจะใช้ลากเมื่อเราต้องการหาออกซิเจน จุด H เราจะใช้ลากเมื่อเราต้องการหาไฮโดรเจน จุด C จะใช้ลากเมื่อต้องการหาคาร์บอนมอนอกไซด์ ทีนี้ในที่นี้เราต้องการหา เราต้องการหาออกซิเจน ให้ลากจุด O ตรงนี้มา ลากมาให้โดนจุดตัดตรงนี้นะ แล้วก็ลากเส้นยาวๆเลย อ่ะ ตรงนี้นะ ลากเส้นยาวๆเลยปุ๊บ ทีนี้ดูนะ จุด O ที่พี่ได้มันคือตรงนี้ แกดูสเกลนี่นะ สเกลเนี่ยมันคือ P ออกซิเจน เห็นปะ P ออกซิเจน โอ้ย มัน มันลดสเกลใช่ไหม สเกล สเกลข้างล่างเนี่ยมันคือ P ออกซิเจน P ออกซิเจนไล่ไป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  เส้นในเนี่ยคือ P ออกซิเจนหมดเลย เส้นในเนี่ยคือ P ออกซิเจน ถ้าสมมุติแกอยากได้ อ่า เดี๋ยวพี่อ่านค่าก่อนนะ ตรงนี้มันประมาณ สิบกำลังลบสิบ ใช่ป่ะ ก็ตีไป สิบกำลังลบสิบเอ็ด คือถ้าเราอ่านจากกราฟอะค่ามันจะคลาดเคลื่อนอยู่แล้ว ถ้าอ่านจากแผนภาพอะ อันนี้เราได้ สิบกำลังลบสิบ ใช่ไหม แต่ อ่านแผนภาพเอลลิ่งแฮมอะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบลบสิบเอ็ด ซึ่งมันคลาดเคลื่อนอยู่แล้ว คลาดเคลื่อนไปกำลังหนึ่งมันไม่เป็นไร นะ อ่ะ สมมติอันนี้เราต้องการออกซิเจน เราก็จะดูเส้นแรกนะ ออกซิเจนเนี่ยเส้นในสุด เคไหม สมมุติว่าถ้าเราไม่อยากได้ออกซิเจน เราอะอยากจะได้ตัวเอ่อของน้ำ น้ำจะอยู่เส้นนอก น้ำเนี่ยจะอยู่เส้น เส้นน้อยสุดเห็นไหม เส้นนี้ เส้นไม่ใช่เส้นน้ำดิ เส้นไฮโดรเจน เนี่ย ไฮโดรเจนมันอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่นอกสุด นอกสุด นอกสุด นอกสุดเลย เส้นนอกสุด ดังนั้นให้เราลากจากจุดนี้ ลากไปตัดจุดที่เราต้องการดูตรงๆ อย่างนี้ อ่ะ นี่ก็คือจุดตัดของ P ไฮโดรเจนต่อน้ำ ที่ถ้าสมมติโจทย์มันถามนะ อันนี้มันก็คืออะไร ประมาณครึ่งหนึ่งของสิบกำลัง อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ ประมาณห้า ประมาณห้าคูณสิบกำลังลบสี่ไหม อันนี้ไปทางนี้หนึ่งลดลงเรื่อยๆอ่า ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ อันนี้เท่าไหร่วะ นี่สิบกำลังแปด สิบกำลังเจ็ด สิบกำลังหก สิบกำลังห้า สิบกำลังสี่ อ่ะ ประมาณเนี้ยนะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ P ของอะไร ของคาร์บอนมอนเนี่ย คาร์บอนมอนอยู่ตรงนี้เคไหม คาร์บอนมอนในแกนล่างเนี่ย มันก็จะอยู่เส้นตรงกลางนี่ปึ๊บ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  ก็คือไปดูจุด C เอาจุด C อ่ะลากไปชนตรงนี้ เอาเส้นพกไม้บรรทัดเลย เนี่ยมันก็จะประมาณเกือบสิบกำลังห้าเนี่ย จุด C คือจุดของจุดของคาร์บอนมอน มันต้องดูว่าโจทย์เขาถามอะไร แล้วเราอะใช้ปฏิกิริยาไหน ซึ่งเราก็ดูว่าโจทย์ถามอะไรใช้อันไหนแล้วปฏิกิริยาไหนก็ลากเส้นไป ถ้าจะเอาออกซิเจนลากจุด O มาตัด ถ้าจะเอาไฮโดรเจน ไม่ใช่เอาไฮโดรเจน เออ เอาเอาไฮโดรเจนในน้ำ ก็ลากจุด H ขึ้นไปตัดแกนนี้นอกสุด ถ้าจะเอาคาร์บอนมอนก็ลากจุด C ไปตัดตรงนี้ มันจะมี quiz ข้อหนึ่งอะที่มันให้สมการอลูมิเนียมมาเนี่ย พี่เจอแล้วเนี่ยเส้นเนี้ยลองตัดดู ถ้าเองลาก สมมติถ้าเองลากอะไรนะ ออกซิเจนใช่ไหม มันจะมี quiz หนึ่ง ถ้าเองลากออกซิเจนเนี่ย ของอลูมิเนียมเนี่ย เองก็ตัดลงมาอย่างนี้เลย เห็นปะ อันนี้คือข้อ quiz อลูมิเนียม อันนี้คือ P ออกซิเจน อ่ะ เขาก็จะถามแค่นี้ ก็คือแค่หาอุณหภูมิที่เราต้องการ แล้วลากจาก O ลงมาตัดเส้นกราฟ ออกซิเจน ออกซิเจนเส้นในสุด คาร์บอนมอนตรงกลาง แล้วก็น้ำนอกสุด แค่นั้นเอง แล้วส่วนข้อนี้เขาก็เลยถามต่อว่า ถ้าสมมุติว่า P ออกซิเจนเท่ากับความดันของข้อ A จะเป็นยังไง อ่ะ สมมุติว่าอันเนี้ยมันคือกรณีที่มันไม่สมดุลแล้ว ถ้าสมมุติว่ามันไม่สมดุลเนี่ย สมการมันจะเป็น เดลต้า G เท่ากับ เดลต้า G ศูนย์ บวกด้วยลอน เอ้ย บวกด้วย อาร์ ที ลอน หนึ่ง ส่วน P ออกซิเจนใช่ป่ะ ถ้าสมมุติเราแทนให้ เอ่อ ออกซิเจนเนี่ย มันเท่ากับเลขเนี้ย สมการมันจะเป็นยังไงอ่ะ สมการมันก็จะต้องเท่ากับ delta G ถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะส่งผลให้ delta G อ่ะเป็นศูนย์ก็ตอบว่าอยู่ในสมดุล อ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราดูที่สมการใหม่ delta G เท่ากับ delta G ศูนย์บวก อาร์ ที ln หนึ่งส่วน P ออกซิเจน ซึ่ง ln หนึ่งส่วน P อ่ะมันดูลำบาก ให้ให้เขาก็เลยปรับใหม่เป็น delta G เท่ากับ delta G ศูนย์บวกลบชักลบออกมาแล้วตบ ln ขึ้น ลบ อาร์ ที ln แล้วก็ P ออกซิเจน ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ P ออกซิเจนนะมากกว่า P อันเนี้ยก็คือ P มากๆ ค่า ln มากๆ มันจะมีเป็นบวกถูกปะค่า ln มากๆ แปลว่าอันเนี้ยมันพจน์เนี้ยมันจะเป็นบวก มันก็จะส่งผลให้พจน์เนี้ยเป็นลบ เพราะฉะนั้นค่า delta G รวมทั้งหมดมันก็จะเป็นลบ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยามันก็จะวิ่งไปทางขวา เราก็ดูว่าไปทางขวาอะไรมันอยู่ ก็คือ ซี ยู สอง โอ มันอยู่ใช่ปะก็แปลว่า ซี ยู สอง โอ อ่ะเสถียรเกิดเยอะ ทีนี้มาดูข้อ D ตรงข้าม ถ้าสมมุติว่า P ออกซิเจนมันน้อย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 มันก็ต้องตรงข้ามถูกไหมค่า delta G อ่ะพจน์เนี้ยมันต้องน้อย มันก็จะเป็นลบ ลบเจอลบก็จะเป็นบวก delta G อ่ะมันก็จะมีค่าเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าไปทางซ้าย ไปทางซ้ายอะไรอยู่ทางซ้ายก็คือ ซี ยู กับออกซิเจนน่ะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเฟส ซี ยู ซี ยู สอง โอ มันจะไม่เสถียร เนี่ย อันเนี้ย Ellingham อ่ะเนี่ยหมดแล้ว Ellingham มีแค่นี้แค่นี้จริง อืม สมมติถ้าอยากอ่านกราฟ delta G ก็ลากไป ลากไปทางซ้าย สมมติอยากอ่าน delta G ก็ลากไปทางซ้ายแค่นั้นน่ะ อ่า ถ้าอยากจะอ่าน delta G นะ อ่ะ delta G นี่เฉพาะโจทย์ถามให้อ่านนะ โจทย์ไม่ถามนี่ใช้ delta G คำนวณเอานะ อ่า Ellingham มันเป็นแค่การประมาณค่าคร่าวๆ เพราะฉะนั้นค่ามันคลาดเคลื่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมติว่าเราคำนวณได้ประมาณ สิบกำลังลบสิบ สิบกำลังลบสิบอ่ะ อ่านแผนภาพมันก็ควรจะอยู่ที่แบบ เออ สิบกำลังลบสิบเอ็ด สิบกำลังลบสิบสองใช่ไหม ไม่ใช่ว่าแบบเราอ่านได้แม่ง สิบกำลังลบสามสิบ คือมันคลาดเคลื่อนเยอะละอันนั้น อันนั้นแปลว่าเราอาจจะลากผิดนะ โอเค อันนี้เป็นข้อ quiz นะ ข้อ quiz ที่อยู่ในชีตอ่ะ โอเค ลองทำดูแล้วกัน แค่นี้แหละ